เดี๋ยวนะคะ อาจจะไม่มีใครทราบว่าวันนี้ นางเอกของมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เขามาที่นี่ด้วยนะคะ ถ้าเสียงดังมากๆอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาจะเดินขึ้นมาบนนี้ค่ะ โอเค1 2 3เรียกด้วยกันเบลล่าเบลล่า ถ้าไม่ดังพอเขาไม่เดินนะคะเพราะว่าเขายังอยู่ด้านหลังอยู่เลยค่ะ นี่ไม่ได้บอกเขาก่อนนะคะว่าจะเชิญเขาขึ้นมาบนนี้ค่ะ ส่งเสียงดังๆต้อนรับน้องเบลล่าหน่อยได้ไหมคะ น้องเบลล่าพร้อมไหมคะ ออกมาเป็นขวัญกำลังใจให้พี่น้องที่นี่ได้ชมหน่อยได้ไหมคะเสียงดังกว่านี้ได้ไหมคะเบลล่าเบลล่า เซอร์ไพรส์ ส่งเสียงที่ เพราะที่สุดของคุณให้น้องเบลล่าหน่อยได้ไหมคะ เหลือเพียงกลิ่นหัวใจ ช่วยร้องหน่อยค่ะ รักยังไม่จางไป ยังคงรันจวนชวนในฝัน คงไว้ด้วย ยามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคย ซ่อนเธอ ไว้ในใจฉันซ่อนเธอไว้ในใจ ส่งเสียงดังขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เราไปส่ง